มาเปิดร้านนะครับ ก็เห็นว่าประตูถูกงัดหมดเลย แล้วก็เกะลิ้นชักเงินนะครับ ถูกงัด ก็เลยเข้าไปในห้อง ก็คือในห้องถูกรื้อค้นลิ้นชักนะครับ ถูกรื้อค้นแล้วก็พบว่ากล้องถ่ายรูปอะครับ ที่มีพร้อมเลนส์ของผมจะมีทั้งหมดสามกระเป๋าสามชุดก็คือหายหมดเลย แล้วก็แหวนเพชรที่ปกติผมไม่ใส่ เพราะว่ามันคับอะครับ ก็เลยเก็บไว้ในลิ้นชัก ก็โดนรื้อค้นแล้วก็เอาไปด้วยครับ หลักๆก็จะเป็นพวกนี้ แต่ว่าพวกคอมพิวเตอร์มือถืออะไรมันไม่เอาเลย จะเอาแต่พวกกระเป๋ากล้องแล้วก็แหวนเพชรแค่นี้ครับ
อืมตอนนั้นเวลากี่โมงครับ
อ่าตอนที่กล้องวงจรกล้องวงจรปิดจับภาพได้ก็คือเริ่มมาเดินหน้าร้านนะครับ อยู่ที่ตีหนึ่ง แต่กว่าจะเข้ามาในร้านได้ครับ กว่าจะงัดได้เข้ามาได้ก็คือตีสองสี่สิบ
อืม
ครับ
ศูนย์หายเนี่ยมีเงิน
ก็คือ list มาแล้วขั้นต่ำอยู่ที่สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ
แล้วตอนนี้เราทำไงต่อไหม
ก็ตอนนี้ก็แจ้งความแล้วก็ให้ทางตำรวจครับเขาดูกล้องวงจรปิดตามถนนนะครับ ว่ามีผู้ต้องสงสัยถือกระเป๋ากล้องแบบที่เราหายหรือเปล่านะครับ
ว่า
แล้วเงินไงแล้วก็
เขางัดแค่หน้ากากออกค่ะ
เอาเอา อ่ะจับเลยจับจับจับแล้วเอาไงเขางัดออกมาไงอันนี้ยังยังอยู่ในสภาพนี้เลยใช่ไหม
แล้วมัน ใช่ค่ะ
ยังไม่ทำอะไรเลยใช่ไหม
ยังไม่ทำอะไรครับ
ยังค่ะ
แล้วแล้วเงินไปแคะมาหรือไง
ยังอยู่ในนี้
เงินอยู่ครบค่ะ
ไม่ได้เอาเอาไปไม่ได้
เอาไปไม่ได้
เอาไปไม่ได้
งัดเหมือนกันนะ
ใช่
ไว้อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เดียวเดี๋ยวอันนี้ลื้อแล้ว
อันนี้ลือเอาแหวนเพชรไป
ลื้อไหนไหนเกะ
จะลือตรงนี้หมดเลย
เข้าเลย
นี่ครับ
ลื้อ
อันนี้
แหวนเพชรในนี้
ใช่ครับ
แล้วก็สาวได้แหวนเพชรได้อะไรอีกในเนี้ย
อ่าครับเดี๋ยวส่งให้หมดครับ
ส่งมาดู ใส่นี้เลยอ่ะ เหมือนกับ
เพราะว่ากล้องโปรเลนส์อะไรมันจะค่อนข้างใหญ่ ไว้สามครับใช่ครับ
เอาวางนี้ใช่ไหม ตรงนี้ตรงนี้คือ
ระวังครับ นี่จะเป็นโน้ตบุ๊กเอ้ยเป็นกล้องถ่ายรูปที่วาง
ที่เราใช้งานใช่ไหม
ที่ใช้งาน
ไว้ตรงนี้
วางตรงนี้ครับ
ก็เอาไปด้วย
เอายกไปหมดเลย
หมดเลย
ที่ มันเขี่ยกล้องออก
ใช่ค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เอาขึ้น